สวัสดีครับ ผมช่างบินนะครับ วันนี้มาเจอกันกับ EP 2 นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ EP 1 จบไปเนาะวันนี้เราจะเอารถคันเด็ดๆนะครับ ของแฟนเพจเวฟ125 LED นะครับ มาประกวดกันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือใครชนะ โดยการมีเพื่อนๆนะครับ กดถูกใจ คันไหนมากที่สุดคนนั้นเป็นคันที่ได้รับรางวัลไปเนาะผมจะมีสติกเกอร์ แบบนี้นะครับ ส่งไปให้2แผ่นส่งฟรีนะครับเดี๋ยวผมส่งให้เองนะครับ2แผ่นนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์นะก็สปอนเซอร์ตัวเองไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคันแรกกันเลยดีกว่าครับเพราะว่าวันนี้มีคันเด็ดๆมาเพียบเลยครับ นะครับ สำหรับใครที่ถูกใจคันนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นคะแนนโหวตนะครับ ต่อมาครับเป็นคันที่2นะครับ สีเทานะครับคันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ชื่อเฟสนะครับ เจ้าของรถนะครับ คันที่3มาไวมากครับ ตอนนี้ ว่าตอนนี้มีคันเด็ดๆอยู่หลายคันเลยครับ ก็อยากจะให้โชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะฝากมาลงประกวดแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ อ๋อคันนี้สวยๆเอาคันที่5แล้วครับตอนนี้เราไปแบบด่วนนะครับ จะคัดสรรคันจะแจ่มๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ คันที่5ครับต่อมาครับคันที่6ครับ นี่นะครับ นี่เป็นของพี่ผู้หญิง แนนนี่นะครับ ผู้หญิงก็แต่งรถสวยเหมือนกันนะครับสมัยนี้ อ๋อคันนี้ สวยๆครับเรียบเรียบสวยงามครับสีคันที่7นะครับ อันนี้เรามาถึงคันที่7แล้วนะครับ คันที่8นะครับ อย่าลืมนะครับ ที่ชอบคันไหนก็กดไลค์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นคะแนนโหวตนะครับ ผมจะแจกสติกเกอร์นะครับตอนนี้เรามาถึงคันที่9กันแล้วครับ น้ำเงินดุนะครับ นี่ ไม่ว่าใครนะครับ สามารถเอามา ประกวดได้นะครับ เพียงแค่ส่งรูปมาในเพจนะครับ นี่มาถึงคัน10แล้วครับ นี่มีชื่อเฟซเจ้าของรถให้ด้วยนะครับเนี่ยครับ คันที่11ครับอันนี้สีสันสดใสนะครับ สีน้ำเงินนะครับซุปเปอร์บลูนะ มีอีกคันหนึ่งครับคันนี้ไม่ค่อยได้ออก ไหนนะครับส่วนมากจะจอดอย่างเดียวนะครับสายจอดนะครับน้ำเงินครับ นี่ครับ Blue Magic นะครับคันที่13ของเราที่ส่งเข้ามาประกวดนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ กดไลค์ให้คันที่13ได้นะครับ ต่อมาเป็นคันที่14ครับ คันนี้สวยอยู่ล้อดำนะครับแต่งดูนะครับ ตอนนี้เรามากันถึงคันที่15แล้วนะครับไวมากนะครับอย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบคันไหนเป็นกำลังใจให้คันไหนก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เรามาคันที่16คันนี้สวยมาก สามารถกดถูกใจให้ หลายคันก็ได้นะแต่ผมจะนับเฉพาะคันที่ว่าได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็จะมี สติ๊กเกอร์ส่งไปให้โดยผมส่งไปให้เองเลยครับตอนนี้เรามาคันที่18ครับ สีแดง ล้อแดง สวยๆอยู่9แล้วครับตอนนี้มาสีขาวบ้างครับ หลายๆคนนะครับแต่งสีขาว ดูสะอาดตาดีนะครับ คันนี้สีเทาครับ เทาดุนะครับ เทาดำ เรามาถึงคัน21แล้วครับช่วงนี้ฝนตกนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับน้ำท่วมเลยครับเรียกปลาวาฬนะครับ ปลาวาฬตัวใหม่ไหลลุยน้ำนะครับ ต่อมาคันที่22แล้วนะครับบังใหม่นะครับของพี่บังใหม่ของเรานี่เองนะครับ เป็นแฟนเพจของผมนี่เองครับ มาถึงวันคันที่23แล้วนะครับคุณวงศธร พึ่งหวานนะครับ โอ้คันนี้มาจากกาญจนบุรีนะครับสีเทา24ครับสีแดงล้อแม็กนะครับ จรอนะครับตัวนี้ เรามาถึงคันที่25นะครับสีดำครับ ไวมากครับตอนนี้อย่าลืมนะครับ ของตัวเองคันไหนก็อย่าลืมมากดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอ้นี้แดงหลอดครับ แดงหลอดนะครับ โอ้27ก็แดงเหมือนกันครับ แดงล้อแดง สีแดงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เป็นแฟนคลับของแจ็คไมโครเขานะครับ เอาสีแดงอีกแล้วครับเนี่ย โอ้สีแดงเยอะนะครับรอบนี้ สวยๆเยอะเลยครับ เอาเรามาถึงวันที่29แล้วนะครับเนี่ยเรามากันไวมากนะครับ ดำล้อแดงเบาะแดง สวยสุดๆนะครับคันนี้ เอาสีแดงอีกแล้วนะครับคันที่30ครับ ล้อแดงเหมือนกันครับ เรามาถึงคันที่ 31 นะครับ สีเทานะครับ คันนี้แต่งเรียบๆแต่สวยงามมากครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่จะฝากลงมาก็คลิกใต้ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ
And his name is John C.